สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงออกปีพ.ศ. 2481 จังหวัดฉะเชิงเทรามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนปลายถึงล้านต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผม
บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงกลางองค์พระนะครับผมบริเวณตรงใต้ไหล่นะครับผมจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตแรกนะครับผมจะดูนะครับบริเวณตรงกลางองค์พระนะครับผมบริเวณตรงใต้ไหล่เนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกนะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงไม้หันอากาศนะครับผมตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวตรงอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงไม้หันอากาศบริเวณตรงเนี้ยจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวตรงนะครับเป็นเส้นลวดเล็กบางนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดใบหูนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะด้านบนเนี่ยจะมีเส้นลวดโค้งๆนะครับเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะด้านบนเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมโค้งนูนคมขึ้นมาอยู่บนพื้นเหรียญนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันบริเวณตรงประคตนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับเป็นแนวเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงประคตนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับหนาคมนูนขึ้นมานะครับผมเป็นแนวเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงจมูกท่านนะครับผมตรงใต้จมูกเนี่ยจะมีหมุดกลมๆนะครับนูนคมขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงจมูกท่านนะครับผมตรงใต้จมูกเนี่ยจะมีหมุดนะครับกลมๆนะครับนูนคมขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูเห็นไหมครับจะมีหมุดกลมๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับผมพื้นผิวองค์พระกันบริเวณพื้นผิวองค์พระรุ่นนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยจะตึงนะครับแต่พื้นด้านในเนี่ยจะเป็นตามมดลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับพื้นเนี่ยจะเป็นตามมดนะครับผมแล้วเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะครับผมอาจจะเก็บรักษาไม่ดีนะครับผิวพรรณเนี่ยก็เลยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับตรงกลางมุมฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างเห็นไหมครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะถ้าสวยๆนะครับผิวไฟแดงๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนปลายถึงล้านนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะไม่คมมากนะครับผมแต่บริเวณตรงพื้นนะบริเวณตรงพื้นไหล่ตรงนี้เป็นร่องน้ำยาวๆลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณตรงประคตนะครับผมจะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือองค์ประกอบในการพิจารณามุมด้านหน้าของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมจุดสังเกตด้านหลังเนี่ยจุดสังเกตแรกนะผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กัน บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดยันนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นเส้นลวดยันบริเวณตรงเนี้ยในพื้นเนี่ยจะมีเส้นลวดขนแมวหลายๆเส้นนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะในพื้นเส้นลวดยันเนี่ยจะมีเส้นขนแมวอีกทีหนึ่งนะครับผมหลายๆเส้นเลยนะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2นะครับผมในการพิจารณาของผมนะนี่ผมตะแคงให้ดูนะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงตัวเลข2ไทยนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งขวานะข้างๆตัวเลข2เนี่ยจะมีเส้นแตกอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมตรงตัวเลข2ไทยนะข้างๆเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นแต่งอีกทีนึงนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3นะในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงตัวสอสลานะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีเส้นลวดแตกนะครับผมบนพื้นเหรียญเนี่ยเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงตัวสอสลาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมานะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมด้านบนนะบริเวณตรงนี้จะมีก้อนเนื้อเกินนะครับติดกับเส้นลวดยันนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับมุมด้านบนบริเวณตรงนี้นะจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมติดกับเส้นลวดยันนะครับผมอันนี้ผมตะแคงให้ดูนะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาเบื้องต้นของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับผมพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยในความเข้าใจของผมนะพื้นเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแต่ด้านในเนี่ยลึกๆเลยเนี่ยจะเป็นตามนลักษณะแบบนี้นะแล้วขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดแบนนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางเห็นไหมครับตรงเส้นลวดยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมผิวไฟแดงๆเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักแสนปลายถึงล้านนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเห็นไหมครับบริเวณนะครับตรงขอบเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับมุมตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมอักขระมุมตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะอักขระนะครับผมตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะลักษณะด้านข้างกระบอกเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้าย ลักษณะของด้านข้างเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับมุมตรงกลางนะจดจำให้แม่นนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาบริเวณนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะถ้าสวยกว่านี้นะผมก็รับเช่านะครับหลักแสนปลายถึงล้านต้นนะครับผมอันนี้ก็คือมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมตรงกลางนะลักษณะจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณตรงกลางตรงตูดเหรียญแล้วนะอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ